มันก็ให้มันจำเล็กน้อยมันหาวได้แม่
เอาละมาเดี๋ยว
ครับตอนนี้ก็เจาะ เรียบร้อยแล้วก็ลงแผงนะครับ แผง3แผงนะครับผม อันนี้ ปั๊มแอนดูโรนะครับ3แผง แผง mono half cell 400 วัตต์นะครับ นี่ครับ
โอ้หนังมันก็อี
แล้วก็ได้ เหลือเทฐานนะครับเก็บงานนะครับผมกำลังจะเก็บสายไฟนะครับ ก็เหล็กกัมมันไน4x2 นิ้วนะครับ โครงสร้างนะครับ ไม่มีขึ้นสนิมนะครับ เทฐานปากบ่อเทฐานเสาก็เรียบร้อยนะครับ สมปูนนะครับสมปูนเท นี่ครับแฮนดูโรนะครับผม750 วัตต์ครับ3แผง เปิดกันฟ้าเบรกเกอร์นะครับเรียบร้อยนะครับ
เอาคือว่าไม่ใช่กัน
บ่อนี้น้ำดีนะครับน้ำเยอะนะครับแต่ลูกค้าก็ ใช้สอยไม่เยอะนะครับก็ติด3แผงครับ
อืม
ประโยชน์ใช้สอยไม่เยอะก็เลย
ได้ว่าไหนดาว นี่บ้าน
ใส่แค่3แผงพอนะครับผม
ทางนี้ยัง
บ้านดุงอุดรนะครับบ่อนี้ ก็ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ FC ท่านไหนสนใจก็ ปีนี้แล้งนะครับ แล้งจัดนะครับปีนี้
สงสาร
ยังไงก็ โทรสอบถามได้นะครับยังอยู่ที่อุดรนะครับผม เดือดร้อนเรื่องน้ำใช้เรื่องน้ำ ทำไร่ทำนานะครับ ก็ยินดีให้คำปรึกษานะครับผม พรุ่งนี้เราจะไปที่ห้วยหลวงนะครับ ที่อุดรห้วยหลวงที่อุดรนะครับ ห้วยหลวงก็ กู่แก้วนะครับผม แต่วันพรุ่งนี้จะไปห้วยหลวงก่อนนะครับ ก็ FC ท่านไหนครับ ได้ผ่านเข้ามาดูก็ สนใจก็โทรได้นะครับผม ปีนี้แล้งจริงๆนะครับถ้ายังไม่มีฝนมีอะไรก็ ติดต่อเราได้นะครับ
เก็บเลยเก็บเลยเจ้าเฮ็ดหยังวะ ผู้หนึงเก็บหลุด
เทฐานเสานะครับ ป้องกันลมพัดนะครับ
มาลงกันนั่นลงรถลง
บอกว่าเอาลงจะเสีย
อยู่รถเนี่ยรถวะ
เอาลงจะเสียไม่ได้ใส่จะเสีย
ปากบ่อก็จะเทเหมือนกันนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็เบอร์โทรผมนะครับ 0892784255 นะครับ ยินดีให้คำปรึกษายินดีให้บริการนะครับผม ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ